หมูครับหมูครับนี่หมู นี่ขนมปังครับขนมปังคลีน ขนมปังคลีนนะครับ โอ้อันนี้ก็ถั่ว ครับ โอ้นี่บ้าจ่างครับบ้าจ่าง บ้าจ่างสูตรโบราณ โอ้ นะครับ ครับอันนี้เรา เมื่อกี้เราเดิน ไปไหว้พระ ร่วงมาแล้วนะครับนี่ครับ เราลงมาจากพระร่วงแล้วนี่เราจะไปต่อครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ นะครับ ไปครับ EP ต่อไปครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะ <coughs> ไปดูในงานครับโซนอาหารครับ นะ ดูโซนอาหารว่ามีอะไรบ้างครับ
ยอดสวดให้จบอธิษฐานได้นะ
เนี่ย นะครับ ก็จะมีร้านขายต่างๆเดี๋ยว เราลองเดินดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเย็นๆคนน่าจะเยอะครับนี่ครับ ตอนช่วงเย็นคนน่าจะเยอะเพราะว่าน่าจะมีแสงสีมีไฟ ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้าน ขายของ ต่างๆนะครับ เนี่ย ติดกระโจมไฟสวยงามนะครับ เนี่ย เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อน นี่โอ้อันนี้ก็จะมี ขายพวกน้ำครับเนี่ย ขายพวกน้ำมีโค้กไอติม นะ หมูถังสวยมาก นี่รองเท้าก็ยังมีเลยครับนี่ครับรองเท้าก็ยังมีเลยดูครับ นี่ครับก็จะมีเสื้อผ้าก็มีครับเนี่ย โอ้อันนี้ก็จะเป็นทาร์ต ไข่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ทาร์ตไข่โอ้ น่ากินมากครับเนี่ย ทาร์ตไข่10 บาท นี่ ร้านก็น่าจะเริ่มจะมา ตั้งเย็นๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆก่อน ก็โซนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งร้านก็น่าจะเป็นเย็นครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับ นะ ลองดู นี่ครับเราเดินดู มีโคมมีอะไร ครับ นี่ครับเราเดินออกมาทางนี้ทางด้านนู้นไม่มีอะไรเดี๋ยวไปเดินดูนิดนึง เราไปดูว่าเป็นจุด ไหนนะครับ ที่เป็นครัวคุณต๋อย นี่เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อน นะ นี่ครับเดินมา แดดค่อนข้างจะร้อนหน่อยครับ โอ้นู่นก็โจมด้านหน้า อันนู้นน่าจะเป็นครัวคุณต๋อยเดี๋ยวเราลองเดินดูเนาะ แดดค่อนข้างจะร้อนหน่อย นี่ครับเรามาโผล่ตรงนี้แล้วนี่ด้านนอกก็จะมีขายอาหาร เราซื้อของนั่งกินโอ้นี่ครับเจอแล้วนี่ครับ ครัวคุณต๋อยครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูด้านในนิดนึง นะครับ ดูโห คนค่อนข้างจะเยอะครับนี่ครับครัวคุณต๋อย นะครับ ไปเข้าไปดูกันข้างในครับ ครับ โอ้ คนเยอะมากครับด้านใน นี่ครับ โอ้นี่ ร้านแรกก็นี่เลยยำเลยนี่ ทีเด็ดยำ นี่ครัวคุณต๋อย โอ้โห คนมาอยู่ตรงนี้กันหมด นี่ครับ โอ้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราเดินเลาะไปดูโซนนู้นก่อนดีกว่า โอ้นี่ครับขนมเบื้องครับ ขนมเบื้อง นี่ครับ เราเดินดู คนเยอะครับเนี่ย เริ่มไม่ถูกเลยครับว่าจุดไหน <laughs> เดินกลับไปจุดนี้ดีกว่าเดินวนแบบนี้ดีกว่า นี่ครับร้านปลาเนี่ย โอ้ นี่ร้านขนม คงไม่ต้อง ไม่ต้องบอกชื่อร้านนะคนเยอะมาก ครับ แค่เดินตามไปก็ไหลแล้วเนี่ยนะ ดูบรรยากาศไปก็แล้วกันนะครับ คนเยอะ โอ้นี่อันนี้กุ้ยช่าย ฝั่งนี้กุ้ยช่ายครับนี่ นะ เนื้อคน ที่องค์พระคนไม่ค่อยมีมาอยู่ที่นี่หมดเลยครับ นะครับ คนเยอะครับอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับอาจจะถ่ายไม่ค่อยสะดวก ครับ โอ้นี่อันนี้เป็นขนมนะครับ ขนมถั่วตัด อันนี้หมูครับหมูครับนี่หมู อันนี้ขนมปังครับขนมปังคลีน ขนมปังคลีนนะครับ โอ้อันนี้ก็ถั่ว ครับ โอ้นี่บ้าจ่างครับบ้าจ่าง บ้าจ่างสูตรโบราณ โอ้ โอ้ นี่ครับ
ไฮไลท์อยู่ที่แบบจ้ะไม่มีมันจ้ะ ไร้มันนะจ๊ะขาหมูไร้มันหนึ่งเดียวในไทยจ้ะ
โอ
ไม่มีขายทั่วไปนะฮะ
้ นี่อันนี้ลูกชิ้นนี่ ลูกชิ้นปลา
แวะได้เลยจ้ะ
เนี่ยลูกชิ้นปลาน่ากินมาก
100%นะครับ
ครับ โอ้ โอ้นี่ข้าวเกรียบครับนี่ร้านอะไรเอ่ย โอ้ร้านเล็กยำนะครับ คนเยอะครับคนเยอะ คนเยอะเดี๋ยวเราเดินไป เดินออก จุดนี้ดีกว่านี่ โอ้นี่ นี่ขนมถั่วแปบครับนี่ขนมถั่วแปบสาคู ข้าวเกรียบปากหม้อ นี่ครับ โอ้นี่ คนเยอะครับมีเวทีด้วย นี่มีปลาทู เยอะแยะเลย โอ้ ครับไปครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ โอ้นี่เป็นพวกเครื่องดอง ครับ นี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ นี่ครัวเจ๊งอครัวเจ๊งอ โอ้ โหเยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับครัวคุณต๋อยยกมาเลยครับที่นครปฐมครับ นี่ครับหน้าองค์พระ นี่อันนี้ห่อหมกนะห่อหมกทะเลครับนี่ ห่อหมกทะเลครับ โอ้นี่กระเพาะปลาเนี่ยกระเพาะปลาน่ากินมากเลยกระเพาะปลา กระเพาะปลาน่ากินมากเลยเนี่ยกระเพาะปลา ขนมสาลี่ ขนมสาลี่แม่จำเนียน เนี่ยขนมสาลี่แม่จำเนียน โอ้นี่ครับ โอ้ นี่อันนี้แหนมครับแหนมเห็ดนะครับนี่แหนมเห็ด แหนมเห็ดสามอย่างครับนี่แหนมเห็ด แหนมเห็ดสามอย่าง โอ้นี่หมูยอ โอ้เยอะมาก <laughs> นี่ครับ โอ้โรตีสายไหมก็มี นี่โรตีสายไหมครับนี่ นี่โรตีสายไหม นี่แคบหมูครับแคบหมู <laughs> น้ำพริกแคบหมู สวัสดีครับขายดีไหมครับ <laughs> ครับ โอ้นี่ครับนี่เป็นพวก ของดองครับนี่ครับ น่ากินทั้งนั้นเลยสวัสดีสวัสดีครับ <laughs> โอ้ย นี่ โอ้นี่ อันนี้ขนมครกครับขนมครกเศรษฐี ขนมครกเศรษฐีขนมบ้าบิน โอ้นี่บัวลอยนี่บัวลอยครับ บัวลอยบัวลอย มีของน่ากินกันเลย นี่ครับ น้ำนี่ขนมเปี๊ยะ นี่ขนมเปี๊ยะจิวแอนเจนครับ ขนมเปี๊ยะจิวแอนเจน นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเรา ออกไปด้านนอกดีกว่า คนเยอะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับครัวคุณต๋อยนะครับ นี่ ครัวคุณต๋อย <laughs> ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันครับ เราออกไปด้านนอกกันนี่ออกมาด้านนอกแล้ว โอ้ นี่ครับ ของเยอะ คนมาอยู่ที่นี่กันหมดครับ ที่ไหว้องค์พระ คนไม่ค่อยมี <laughs> เนี่ยอันนี้เราเดินมาด้านนี้เป็นข้างนอกครับ ด้านนอกก็จะร้อนหน่อยเพราะตอนนี้ยังไม่เย็นนะครับ นี่ครับ โอ้นี่ปลาดุกทอดกรอบผัดขิงนี่ครับนี่ผัดหมี่ อันนี้เป็นโซนด้านนอกครับนี่ น่ากินกันแล้วเลยหมูโชกุน ครับ โอ้ย นี่อันนี้บ้านฝอยทองครับนี่โอ้ย <laughs> บ้านฝอยทองเนี่ยโอ้น่ากินกันเลยลูกชุบ โอ้ขายดีไหมครับ ขายดีไหมเดี๋ยวเย็นๆคนเยอะเนาะ <laughs> ครับ โอ้นี่ครับอันนี้ นี่ปอบเปี๊ยะนี่ โอ้ย นี่ปลาเส้นครับนี่ครับ โอ้ โหนี่ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง นี่ข้าวหลามข้าวเหนียวปิ้งครับ
ท่านสุข
มีทุกอย่าง
ใจท่านใจไปถึงโลก
มาที่นี่มีตังค์อย่างเดียว
ท่านอยากจะถือน้ำมนต์ไปสู่มา
<laughs> ครับเดี๋ยวเราลองเดินดู
แต่วันนี้ขอเป็นบุญบารมีหลวงพ่อประโยชน์รัตนาฤทธิ์
ในโซนอื่นกันนิดนึง นี่เราเดินมา
เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทประทานพร
ก็จะมีหลายโซนนะครับ นี่เราเดินมาที่โซนอาหาร
ครับเถิดนะคุณพ่อคุณแม่จะร่วมเป็นบุญบารมีของท่านผู้มีเกียรติ
นี่ครับ ก็เดินวนมาตรงด้านหน้านี่ครับ เดินวนมาตรงด้านหน้า นี่ครับ นี่
ขณะนี้ท่านเสร็จแล้วคือคนใดคนหนึ่ง
ครับ งานนครปฐม
พอที่จะถวายข้าวสารสักถุงหนึ่งก็ได้นะถุงละ 100บาท
เมืองอาหารปลอดภัยนะครับ นี่ครับ
ถ้ามีโอกาสมาวันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรสักนิดนะ
นี่ ครับ เดี๋ยวนู้นถ้าไปด้านนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับนี่ครับ
โดยฐานะของท่านก็ดีบารมีของท่านก็สูง
นี่ครับ งานยังมีถึงวันที่ 15 นะครับ นี่ครับยังมาได้นะครับ
อย่างใครเนาะเนี่ยพอที่จะถวายข้าวสารสักถุงหนึ่ง
นี่ ยังมีถึงวันที่ 15ครับ
ถุงละ100 บาท
งาน
ถ้ามีโอกาสวันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วโลกนาริ
โอ้นี่เดี๋ยวเราลองเดินดู อ๋อนี่ครับ
เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรกับลูกนะคุณพ่อคุณแม่
นี่ งานมีจนถึงวันที่ 15 นะครับ 7 กุมภาถึง 15
ใครหนอ ใครหนอปู่พระโท
กุมภานะครับ
ขอส่งบุญบารมีจากท่านที่มาบวช
เดี๋ยวเราเดินดู ไปเรื่อยๆนิดนึง
โรงทานข้าวสารหมู่15 คนละ 200 100 บาท
เดินผ่านเขาเลย
เดือนนี้จิตและใจศรัทธาบารมีจากท่านผู้ใจดีแม่นา
นี่ โอ้นี่มีเจ้าหน้าที่ครับเป็นสาธารณสุขมั้งครับเนี่ย
ขอมีศรัทธาบิดาศรัทธาคุณศรัทธาพระองค์
เดี๋ยวเราลองดูโซนด้านนอกนิดนึง
เราจะประสบพบเจอกับตัวครอบครัวของท่านเป็นพบเป็นชาติ
นี่
ขอเป็นเงิน
เดินออกมาเนี่ยโหคนค่อนข้างจะเยอะนะครับ คนเดินหมายถึงคนเดิน ไปตามร้านอาหารร้านอะไรเยอะแยะไปหมด นี่ครับก็จะมีโซนขายของต่างๆนะ นี่เดี๋ยวเรา โอ้อันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ครับนี่ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็จะเงียบๆนิดนึง นะครับ เงียบๆนิดนึงเดี๋ยวเราเดินผ่านไปด้านนู้นเลยดีกว่า ไปเข้าโซนทางด้านนู้น นะครับ โอ้นี่ข้าวหลามครับ นี่ข้าวหลามแม่อำพรครับนี่ ขายดีไหมครับ พอได้โอ้ยเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวคนเยอะ <laughs> ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูจุดอื่นกันก่อนครับ ครับอันนี้เราเดินออกมาทางด้านนี้มาทะลุด้านนี้นะครับ มาดู นี่ครับกลางคืนก็น่าจะสวยนะครับนี่ครับก็มีติด มีซุ้มมีอะไรติดขายของ เดี๋ยวลองเดินไปดูไล่ดูนิดนึง คนก็เริ่มทยอยมาครับ ร้านพวกนี้น่าจะเปิดกลางคืนนะครับนี่เป็นร้านของเล่น แต่ประมาณนี้เนาะนี่ขายเสื้อผ้า เนี่ยอันนี้รองเท้า นี่ครับ ร้านก็กระจัดกระจายอยู่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ เนี่ยอันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าขายของเล่น ขายต่างๆนี่ มาดูอันนี้ก็สวยดี ครับ กลางคืนก็คงจะจัดไฟสวยงาม นะครับ อันนี้เนี่ยจะขายเสื้อผ้านะครับเดี๋ยว จะขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้า โอ้มีหมอนคลิป หมอนต่างๆเบาะรองนั่ง นะครับ เดี๋ยวก็เดินวนมาประมาณนี้ ถ้าใครยังอยาก ที่จะมานะครับมาได้ครับมาได้ทางรถไฟ ทางรถยนต์ รถมินิบัส นี่ข้าวหลามนี่ข้าวหลามแม่เล็กครับนี่ครับ โอ้นี่มีขนมจากด้วย ข้าวหลามบ้าจาง โอ้ นี่ อันนี้แซ่บๆเลยนี่ครับโอ้โห น่ากิน <laughs> ขายดีไหมครับ <laughs> โอ้ดูดิครับนี่ครับ พวกผู้หญิงเนี่ย น่าจะชอบมากครับเนี่ยแซ่บๆเจยุครับเจยุ <laughs> นี่ <coughs> นี่กับรองเท้านี่ครับ นี่อันนี้เราเดินวนมานี่ครับเนี่ย ด้านนี้ เดินวนมาด้านนี้แล้วเนี่ย
ทำเลย พอทำแล้วมันจะดีกว่าที่เรา
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ครับ
ต้องดูตั้งแต่
เตี๋ยวแห้งเซแมน
และถ้าพูดถึงว่าเราท่านจะ ตั้งกองทุนมูลนิธิ
<laughs> อร่อยมากครับเนี่ย
ดี ก็ต้องมีการ ไปถวายได้ครับนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ถวายเป็น
โอ้นี่ขนมปังครับดูครับโอ้น่ากินมาก
วันนี้ก็เป็นวัน
โอ้ดูไส้ <laughs> โอ้ยดูครับ
อังคาร
นี่ครับงานมีถึงวันที่15นะครับยังมาได้นะครับ
วันนี้วันอังคาร
ครับ
ก็วันอังคาร
ขนมปังไส้เยิ้มครับนี่
อยู่วันอังคาร
<laughs> นี่ครับนี่ก็เดินวนมาตรงนี้ ครับ นี่ไก่ครับนี่ร้านไก่
เมื่อวันนั้น ตั้งแต่นั้นมา
นี่ไก่ย่าง นี่
นั่น
นี่ นะครับ โอ้น่ากินมาก <laughs> โอ้มีทุกอย่างเลยครับ นี่ครับไก่ย่างไก่ย่างแม่สาลีครับนี่ครับ โอ้ แซ่บ ร้อนๆนี่ครับ
นะฮะ เจ้าแห่งความโชคลาภ
เดี๋ยวเราเดิน
ไปกราบไหว้พระ
ออกมา
เวลาอีก 2-3 วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวคนกลับแล้ว
ตรงโซนนี้แล้วนะครับเมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงด้านนี้ นะครับ
คุณผู้หญิงครับจะมาเขียนชื่อนะฮะเขียนชื่อของท่านเองนะครับ
เดินออกมาตรงด้านนี้ก็จะมีจุดทำบุญต่างๆนะครับ นี่ จะมีเสียง
ใส่ในกระเบื้องก่อนนะครับ
มัคคทายก
แล้วเดี๋ยวจุดธูป 3 ดอกนะไป
เสียงเขาจะดังครับ
หยอดยาครับเชิญครับ
นี่ครับ ก็เดินออกมาตรงนี้
เขียนใส่ในนี้ก่อนครับ เจ้าภาพข้าวสารถุงละ100 บาทเข้าโรงครัวนะ
นี่ฮะเสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงตอนนี้ <laughs> ดังเยอะไม่ใช่ดังนิดเลย <laughs> นี่ครับ เราก็เดินวนมาประมาณนี้นะครับ เพราะมันเป็นเวลากลางวันนะครับคนก็ ร้อนๆก็ไม่ได้ค่อยมาเดินกันแล้วครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ ครัวคุณต๋อยเมื่อกี้เราเข้าไปเดินคนก็เยอะนะครับ เดินก็ต้องระวังรถนิดนึง นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เดินเข้ามา ไหว้พระ นี่ ครับเดี๋ยวเราเดินออกนะครับก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้อยู่แค่นี้นะครับ
รัตนา
งาน
เทวดาเทพ
นี่ เดินออกไป ด้านนอก
โอ้
ตรงไปนู่นก็จะเป็น
ข้าวสารมี15 ถุงเนี่ยถุงละ100 บาท
สถานีรถไฟครับ
มีใครเนาะในทางในทางด้านใน
โอ้นี่ครับ
ขอที่จะแผ่บารมีถวายข้าวสารสักถุงเถอะนะ
ดอกไม้สวยมาก นี่
ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขคำว่าอดอยากลำบากยากจน
จัดงานด้านหน้าจัดด้านหน้าสวยมากครับ
อย่าได้ประสบพบเจอกับตัวและครอบครัวของท่านในทุกภพทุกชาติไป
นี่ นะครับ ก็
ด้วยบุญบารมีหลวงพ่อบรมรัตนาลิศ
คนก็เยอะครับมาถ่ายรูปกันเราก็
เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรสักนิดนะ
หลบๆหน่อย ครับ ก็นั้นก็ขอปิดคลิป
เพราะว่าพระเณรต้องการข้าวสารที่จะเข้าโรงครัวด้วยนะครับ
มาเที่ยวไหว้พระ นครปฐมไว้ประมาณนี้นะครับ
ถุงละ 100 บาท
นี่ครับ
และมีโอกาสก็ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
นี่ครับ งานนครปฐมเมืองอาหารปลอดภัยนะครับ
ความว่าอยากลำบากยากจนไม่มีใครทำให้ประทานบารมีให้นะ
มีวันที่ 7 ถึงที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้มีบุญบารมี
แอดมินขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วย
ข้าวสารสักถุงหนึ่งจะได้ไม่น้อย
กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
เพราะว่าข้าวสารนี่เป็นอาหารหลักเนี่ยพระเณรต้องการข้าวสารที่จะเข้าโรงครัว
ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ
จำเป็นต้องเดินทางมาขอยืมศรัทธาญาติโยม
ครับสวัสดีครับ